บิ๊ก D Gerrard โพสต์ร่ายยาวฝากถึงผู้ชายวอนหยุดทำตัวไร้คุณภาพ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องชื่อดังอีกหนึ่งที่มักจะออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นสังคมต่างๆ อยู่เสมอสำหรับบิ๊ก D Gerrard ดี เจอราร์ด หรือไบรอัน เจอราร์ด อุกฤษวิลลี่ บรอด ดอนกาเบียน ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ร่ายยาวฝากถึงเหล่าคุณผู้ชายทั้งหลาย ผมมีวิธีทำให้ผู้หญิงในสังคมยุคนี้หยุด fierce หยุดเกรี้ยวกราดครับ นั่นก็คือ ผู้ชายทุกคนในสังคมต้องเป็นคนดี ใช่ครับคุณอ่านไม่ผิดแล้ว ผู้ชายทุกคนในสังคมต้องเป็นคนดีครับ เพราะอะไร ใจเย็นใจเย็นนะครับ ผมจะค่อยๆ อธิบายให้ฟังครับ คุณรู้หรือไม่ว่าจริง ๆ แล้วความ fierce ของผู้หญิงนั้นลึกๆ แล้วมาจากความเคียดแค้นของพวกเธอที่มีต่อเหล่า toxic masculine หรือเหล่าชายแท้ที่มีความคิดแบบชายเป็นใหญ่ครับ ซึ่งในทางจิตวิทยาแล้วเพศชายและเพศหญิงนั้นต่างก็เป็นกระจกสะท้อนของกันและกันอยู่ครับ ถ้าในทางศาสตร์จีนแบบเต๋านั้นชายและหญิงต่างก็เป็นเหมือนหยินและหยางของกันและกันหมายความว่าอย่างไร มันก็หมายความว่าถ้าเพศชายเป็นอย่างไรเพศหญิงก็จะเป็นแบบนั้นครับ อ้าว ถ้างั้นก็ให้พวกผู้หญิงเปลี่ยนก่อนสิทำไมเพศชายต้องเปลี่ยนก่อนละ คงมีฝ่ายชายตั้งคำถามนี้กับผมในใจ ผมจะตอบด้วยเหตุผลง่ายๆแล้วกัน มันก็คือความเป็นผู้นำครับ ธรรมชาติของเพศชายนั้นเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำครับ พวกเราเกิดมาเพื่อเป็นผู้ปกครองผู้ปกป้องผู้ดูแล เพราะงั้นเพศชายจึงควรเป็นผู้นำของความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก่อนใครเลยครับ เราต้องเป็นตัวอย่างของผู้ชายที่ดีก่อนแล้วสาวๆจะค่อยๆ เปลี่ยนตามครับ หลายๆ คนอ่านมาจนถึงตรงนี้คงคิดว่าอะไรที่ทำให้คนที่เขียนโพสต์นี้มั่นใจถึงผลลัพธ์ขนาดนั้นผมคงต้องบอกด้วยเหตุผลง่ายๆ ง่ายๆ อีกแล้วครับฮ่าฮ่าซึ่งเหตุผลง่ายๆ นี้เกี่ยวข้องกับธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์อีกแล้วครับ แต่คราวนี้ จะเป็นของเพศหญิงบ้างอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าชายหญิงเป็นเหมือนกระจกส่องกัน เพราะงั้นถ้าธรรมชาติพื้นฐานของชายคือความแข็งแกร่งนั้นก็แน่นอนครับ ธรรมชาติพื้นฐานของเพศหญิงก็ต้องเป็นความอ่อนโยนนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ คุณอ่านไม่ผิดหรอกมันคือความอ่อนโยนครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าพวกเธอไม่ได้ fierce หรือเกรี้ยวกราดกันแบบนั้นโดยธรรมชาติยังไงล่ะครับ ใช่ครับ จริงๆ แล้วในผู้หญิงทุกคนล้วนมีความอ่อนหวานและอ่อนโยนอยู่ครับผม พวกเธอมีความเมตตาน่ารักและน่าทะนุถนอม ซึ่งเหตุผลตามธรรมชาติของมันก็เพื่อให้ฝ่ายชายอย่างเราเราต้องใช้ความแข็งแกร่งที่ตนมีคอยปกป้องพวกเธอยังไงล่ะครับ นั่นแหละครับ ธรรมชาติออกแบบมาให้เรามีกันและกันชีวิตจึงสมดุล เพราะงั้นชายหญิงต้องปรองดองกันนะครับ แล้วเชื่อผมได้เลยครับตราบใดที่ผู้ชายในสังคมนี้ยังไร้คุณภาพอยู่พวกเธอจะไม่หยุด fierce อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นผมขอร้องนะครับคุณผู้ชายทั้งหลายช่วยหยุดเหี้ยสักทีเถอะผู้ชายดีๆ อย่างผมเหนื่อย ด้วยความหวังดีขอบคุณครับจากดีเจราด